เมื่อกี้ต้องเดินไปล้างทิ้งแล้ว แต่เมื่อกี้พริกเล็ก โอ้โห อย่างแสบ
พอละมั้งคนนี้เขากลัวเผ็ดมัน
โอ้โหนี่ถ่ายทุกช็อตเลยเว้ย
พี่จะใส่หมดเลยเหรอ
ถ่ายรูปเยอะมากเลย เดี๋ยวเวลาเขานั่นนะ
โพสไหม
ไม่โพส
ไม่โพส แค่นั้นแหละ
โพสนี่โพส
เหมือนแกแหละ
เอาเหรอ
ไม่ต้องไปว่าเขาเหมือนแกแหละ
ไม่โพส ขวด
เฮ้ยผมโพสอยู่นะแต่โพสน้อย ก็รูปนั้นเขาบอกไม่ให้โพสนี่เหรอ
รูปที่น้ำตก
เออก็ได้แต่เข้ามาหัวเราะ สะใจอะไรนะไปไม่ชวนเลยนะ
แต่ไม่ชวนเลยนะ
กำลังทำอาหาร เมื่อไหร่ได้กิน
แล้วรู้เรื่องเขาทะเลาะ
ตาชินก็ไม่ได้เที่ยว
ไม่รู้
กันป่ะ
ตาชินก็ไม่ได้เที่ยวมานานไม่ใช่เหรอ
รู้เรื่องเขาผิดนัดกันป่ะ
ใช่ปะ
ไม่รู้ไม่รู้
มาจากพัทยา
อย่างฮาไอ้แกดีๆ
<laughs> นี่ยอดเซียน โรยตัว นี่เจ้าแม่ คนนี้เพิ่งรู้จักวันนี้ จำชื่อไม่ได้แล้ว
ชื่อขุนครับชื่อขุน
เออ เหมือนกันไม่รู้จัก
โอ้โห
<laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้คงรู้จัก
ไม่หรอกต้องมีคนเคยแซวเขามาแล้วแหละ
โอ้ย เดี๋ยวเขาไปเปลี่ยนล็อกอิน